ดาวดวงที่หกใหญ่กว่าดวงที่ห้าประมาณสิบเท่า มีชายชราอาศัยอยู่คนหนึ่ง เขากำลังเขียนหนังสือเล่มโต ฮ่า นี่ก็คือนักสำรวจคนหนึ่ง เขาร้องทักเมื่อเห็นเจ้าชายน้อย เจ้าชายน้อยนั่งลงบนโต๊ะ หอบน้อยๆเนื่องด้วยเขาเดินทางมามาก เธอมาจากไหนหรือ ชายชราถาม หนังสือเล่มโตนี่หนังสืออะไร เจ้าชายน้อยถาม คุณทำอะไรอยู่ที่นี่ ฉันเป็นนักภูมิศาสตร์ ชายชราตอบ นักภูมิศาสตร์คือใคร นักภูมิศาสตร์เป็นปราชญ์ที่รอบรู้ว่า ทะเล แม่น้ำ เมือง ภูเขา และทะเลทรายอยู่ที่ใด นับว่าน่าสนใจทีเดียว และเป็นอาชีพที่แท้จริงอาชีพหนึ่ง แล้วเจ้าชายน้อยก็กวาดตาไปรอบๆตัวเขา ทั่วดาวของนักภูมิศาสตร์ เขายังไม่เคยเห็นดาวดวงใดงามสง่าเท่า ดวงดาวของท่านสวยงามมากทีเดียว ที่นี่มีมหาสมุทรบ้างไหม เออ ฉันไม่สามารถทราบได้หรอก นักภูมิศาสตร์กล่าวตอบ ฮ่า เจ้าชายน้อยผิดหวัง แล้วบ้านเมือง แม่น้ำ และทะเลทรายเล่า ฉันก็ไม่สามารถจะทราบได้เช่นเดียวกัน นักภูมิศาสตร์ตอบ แต่คุณเป็นนักภูมิศาสตร์นี่ จริงอยู่ แต่ทว่าฉันไม่ใช่นักสำรวจ ฉันขาดนักสำรวจ นักภูมิศาสตร์ไม่มาคอยนั่งนับเมืองแม่น้ำภูเขาทะเลมหาสมุทรหรือทะเลทรายหรอก เขาสำคัญเกินกว่าที่จะมาเดินเล่นได้ เขาจะไม่ออกไปนอกที่ทำงานของเขา แต่เขาจะต้อนรับนักสำรวจ เขาไต่ถามนักสำรวจ เขาจดบันทึกความทรงจำของนักสำรวจ และถ้าความทรงจำของนักสำรวจผู้ใดน่าสนใจ เขาก็จะลงมือสอบสวนความประพฤติของนักสำรวจผู้นั้น ทำไมต้องทำเช่นนั้น เพราะเหตุว่านักสำรวจที่พูดปดจะนำเอาภัยพิบัติมาสู่ตำราภูมิศาสตร์ นักสำรวจที่ดื่มมากก็เช่นเดียวกัน ทำไมเล่า เจ้าชายน้อยสงสัย เพราะคนที่เมาจะเห็นภาพซ้อนเป็นสองเสมอ ดังนั้นภูมิศาสตร์ก็จะจดบันทึกว่ามีภูเขาสองลูกตรงที่มีภูเขาเพียงลูกเดียว ฉันรู้จักใครคนหนึ่ง เจ้าชายน้อยพูด เขาดูจะเป็นนักสำรวจที่ใช้ไม่ได้ ก็อาจเป็นไปได้ ฉะนั้นเมื่อเราพบว่าความประพฤติของนักสำรวจดูเรียบร้อยดี เราจึงจะถามไถ่เรื่องการค้นพบของเขา เราจะต้องตามไปดู ไม่ได้หรอก มันยุ่งยากมาก แต่เราจะเรียกร้องให้นักสำรวจนำหลักฐานมาแสดงประกอบด้วย เป็นต้นว่าถ้าเป็นการค้นพบภูเขาลูกโต เราก็ขอให้เขานำหินก้อนโตมาแสดงด้วย นักภูมิศาสตร์มีท่าทางตื่นเต้นขึ้นทันใด แต่ว่าตัวเธอเรา เธอมาจากแดนไกล เธอก็เป็นนักสำรวจ เธอบรรยายให้ฟังสิว่าโลกของเธอเป็นเช่นไร แล้วนักสำรวจ เอ้ย นักภูมิศาสตร์ก็จัดแจงเปิดสมุดบันทึกเล่มโตของเขา แล้วดินสอเตรียมพร้อมจะจดบันทึกในชั้นแรกด้วยดินสอก่อน สำหรับเรื่องราวที่นักสำรวจจะเล่า จากนั้นจึงจะจดบันทึกลงด้วยน้ำหมึก เมื่อนักสำรวจแสดงหลักฐานแล้ว ว่าอย่างไร นักภูมิศาสตร์ถาม อ๋อ ที่บ้านของฉันมันไม่น่าสนใจเท่าไหร่หรอก เจ้าชายน้อยพูด มันเล็กนิดเดียว ฉันมีภูเขาไฟสามลูก สองลูกยังคุกรุ่นอยู่ ส่วนอีกลูกหนึ่งนั้นดับแล้ว แต่เราก็ไม่มีวันรู้แน่ดอก เราไม่รู้แน่ นักภูมิศาสตร์พูด ฉันมีดอกไม้ดอกหนึ่งด้วย เราไม่จดบันทึกเรื่องดอกไม้ นักภูมิศาสตร์ว่า ทำไมเล่า ดอกไม้เป็นสิ่งที่งดงามที่สุด เพราะว่าดอกไม้เป็นสิ่งที่ไม่จีรังยั่งยืน ไม่จีรังหมายความว่าอะไร การที่ภูเขาไฟดับ จะดับหรือจะคุกรุ่นนั้น มีความเหมือนกันสำหรับเรา สิ่งสำคัญอยู่ที่ตัวภูเขา ซึ่งไม่เปลี่ยนแปลง แต่ไม่จีรังยั่งยืนหมายความว่าอะไร เจ้าชายน้อยถามซ้ำ เขาไม่เคยล้มเลิกที่จะซักให้ได้คำตอบแม้แต่ครั้งเดียว หมายความว่าถูกคุกคามให้หายไปในเวลาอันใกล้ ดอกไม้ของฉันถูกคุกคามให้หายไปในเวลาอันใกล้หรือนี่ แน่นอน ดอกไม้ของฉันไม่จีรังยั่งยืน เจ้าชายน้อยรำพึงกับตนเอง มันมีเพียงหนามสี่จุดเท่านั้นเพื่อปกป้องกันตนเองในโลกทั้งโลก และฉันได้ปล่อยมันไว้แต่เดียวดายในโลกของฉัน นั่นเป็นความรู้สึกเสียใจครั้งแรกของเขา แต่แล้วเขาก็กลับทำใจแข็งขันใหม่ คุณจะแนะนำให้ฉันไปเที่ยวชมที่ใดบ้าง เขาถาม โลกมนุษย์สิ มันมีชื่อเสียงมาก นักภูมิศาสตร์กล่าวตอบ และแล้วเจ้าชายน้อยก็จากไป พลางคำนึงถึงดอกไม้ของเขา